กามรส หรือว่ารสของกาม กามรสหรือว่ารสของกามตรงนี้ อะไรเรียกว่ากาม เสียง กลิ่น รส สัมผัส รูป นี่แหละเขาเรียกว่ารสของกาม เรียกว่ากามรส ฉะนั้นคนที่อยู่ ใน การครองเรือน พระพุทธเจ้าได้ ชี้ให้เห็นว่า เรื่องกามรส ในสังคม จะต้องเจอต้องเจอด้วยกันทั้งนั้น คนที่ครองเรือน ตราบใดก็ตาม เมื่อมีการครองเรือนก็จะต้องมีกามรสเข้ามาเกี่ยวข้อง และกามรสนี้ พระพุทธศาสนาไม่ได้ห้ามว่า คนแม้แต่เป็นโสดาบันก็ดีเป็นอริยบุคคลชั้นสกิทาคามีก็ดี ก็ยังมีกามรสในการครองเรือนอยู่ แต่ในการครองเรือนนั้นจะต้อง มีอย่างเดียวก็คือพอใจในคู่ครองของตนเอง ฉะนั้นกามรสไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่า ไม่ดี แต่ จะดีก็คือต้องมีความพอใจในคู่ครองของตน การอธิบายอย่างนี้ชี้ให้เห็นว่า อะไรก็ตามถ้าอยู่ในภาวะที่ถูกทำถูกต้อง ย่อม ก่อให้เกิดสันติ ในสังคมเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน ทีนี้คุณของการยินดีพอใจในกามรส พระพุทธเจ้าก็ตรัส ไว้อีกว่า หากจะปรารถนาที่จะ บรรลุธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ให้หลีกออกจากกาม นั้นก็คือพัฒนาจิตพัฒนาใจของตนจนเป็นอนาคามี ก็คือคนที่เรียกว่าละสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาทิลัตตพัตตปรมาสกามราคะปฏิฆะคือละเวทนาได้ คนที่ละเวทนาได้ละความโกรธได้อย่างเนี้ย ก็เป็นการพัฒนาของคนที่อยู่ครองเรือน ดังนั้นตรงเนี้ย เราต้องมองอย่างรอบด้านมองอย่างเข้าใจ คน